ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Capybara Evolution นะครับ ก็รับบทเป็นน้อง Capybara กินแอปเปิลไป ไปเรื่อยๆ กินไป แอปเปิลทอง ยี่สิบหรอ โอ้แต่เราตีทีละหนึ่งอะ นานมากเลยอะ อยากรู้ว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ทีละหนึ่ง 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 ปั๊บ อุ้ยได้เยอะมาก ตรงนี้มีของฟรีคืออะไร อ๋อ ได้วินเพิ่มนะครับ สิบนาที เดี๋ยวเราไว้ค่อยรับแล้วกันนะ อ๋อ อุ๊ย เป็นนิวคาปิบาร่า <laughs> ดูหน้าน้อง ร่างอัปเกรดคือแบบง่วงจัดอะ <laughs> ไป ไปกันต่อ อุ๊ย ตีทีละสองแล้วครับ โอ้ยง่ายเลย ง่าย เราใช้เลยดีกว่า นี่ อี พี คูณสอง เอ้ย วินคูณสิ ได้วินเพิ่ม ปั๊บ ตอนนี้ต้องกินแอปเปิลไปก่อน เพราะเรายังเพิ่งเวลสองนะเพื่อนๆ อืม วิ อะไรอะ อ๋อ พอเราได้วินเราก็มาสุ่มสินะ มีน้องมังกร โอ้ โอเค ไป ได้น้องหมา <laughs> สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ อู้ตีเราตีเหลือสี่แล้ว อืม ฟาร์มแอปเปิลไปก่อนเลย ตอนนี้แอปเปิลทองแล้ว เราเริ่มตีแรง ตีไป ตีไป งำงำ แอปเปิลทองนี้ได้เวลไวอยู่ จะเวลสามแล้ว อืม เฮ้ย กลายเป็น ทรี อาย <laughs> คาบิ คาบิบาร่ามีสามตา อุ้ย เขาตีเราด้วย โอ้ย จะรอดไหม ได้อยู่ อื้อหือ แต่เราไม่น่าไหวอะ เพื่อนๆ กินแอปเปิลไปก่อนแล้วกันนะ รอเวลเยอะกว่านี้ก่อน ว่ายน้ำได้ไหมเอ่ย ตอนนี้เรามี ยี่สิบแปดละ เดี๋ยวเราเรารอสัก สี่สิบห้า โอ้โห สาม เลือด สามร้อยห้าสิบ ตีไก่ก่อนแล้วกัน ไก่เราน่าจะไหว ทีละสิบ ทีละสิบไง ไม่มีส้มด้วยแหละ เฮ้ย เราจะตาย เราไปดูส้มก่อน โอ้ ส้มเลือดสองร้อยเนี่ย ตีไก่ก่อน อืม ถือว่าเลือดรีเร็ว แสดงว่าเราตีได้เรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงเลย อ๋อ นี่ไง เฮ้ย ตอนนี้เราเป็น New Capybara เป็น Capybara อะไรเอ่ย อ้าว ภาพบั๊ก โอ้ย ตอนนี้เราเป็น Devil Capybara เหรอ <laughs> อันนี้เราสุ่ม อันนี้ได้แล้ว มาสุ่มกันดีกว่า โอ้ ได้อัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง <laughs> โอ้ ทีละสี่สิบ ได้อยู่ อืม โอ้ย เราจะตายแหละเพื่อนๆ ฮึบ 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 ขอตีหมูหน่อย ฮึบ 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 ขอฮิวหน่อย อืม โอ้โห เลือดวัวเราไม่น่าไหวนะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้เราน่าจะตีนานมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราจะตีส้มไปก่อน ฮึบ ฮึบ หมูหน้าแบ๊วมากเลยอะ <laughs> นี่ไง อุ๊ย ตอนนี้เราเป็น บู เป็น คาปิบาร่าผสมควาย ไม่สิ บูมันกระทิง คาปิบาร่าผสมกระทิงนะเพื่อนๆตอนนี้ โอ้ยทีละแปดสิบ เราตีแรงมาก มาสิ อืม อืม ตีแรงมาก เดี๋ยวลองลองตีต้น เอ้ย เดี๋ยวเราลองตีแอปพลิคอนดู นานมากอะ อืม ได้เยอะมาก คอนคือได้เยอะมาก แต่นานหน่อย อันนี้คืออะไรอะ Damage Boost อ๋อ แต่เราต้องเสียเพชรเพื่อที่จะซื้อ งั้นเอาไว้ก่อน <laughs> โอ้ เมื่อกี้เราตีตั้งนานเลือดมันรีแล้วอะ นี่เพิ่งเห็นมันมี Auto Attack ดีเลยแบบนี้ ตอนนี้เรามี ร้อยเจ็ดสิบ win เราได้ให้ เราต้องได้ สองร้อยห้าสิบ win แล้วเราก็จะไปสุ่มกัน มาอัปเดต ตอนนี้เราไปกลายเป็น คาปิบาร่าอะไรเอ่ย คาวบาร่า ตอนนี้เราเป็นคาวบาร่าแล้วนะเพื่อนๆ เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า damage สามสิบห้า อ่า ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็จะอัพร่างแล้วนะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะไปสุ่ม สุ่ม win กัน สุ่มไข่กัน ว่าเราจะได้น้องคนไหน เฮ้ย เก้าสิบเก้า แล้วอีกหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เย้ กลายเป็น ดอนกี้บาร่า <laughs> เป็นลา ขอแวะก่อน ไปแล้วเราก็ไปสุ่มกันต่อ สองร้อยห้าสิบ win อุ๊ย เราได้ศูนย์ อ๋อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นึกว่าได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตกใจ ไปกันต่อ เอ๊ะ เราสุ่มได้อีกไหมอะ อุ๊ย เราสุ่มได้อีกหนึ่งแหละ สุ่มอีกสักหนึ่งแล้วกันนะ ฮึบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเค โอ้ย ตอนนี้เราตีแรงมาก สามร้อยห้าสิบ มาสิ ไปเลย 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 อืม แต่เขาก็ตีเราแรงเหมือนกันนะ ตีตั้งยี่สิบเนี่ย ต้องให้เลือดมันรีเจนหน่อย อืม โห พอตีแรงแล้วตีมันมากอ่ะ อื้อหือ นัว นัว นัวไง โคตรมัน มาอัปเดตนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเป็น วองกี้ บาร่า เลือด สองร้อยห้าสิบ damage หนึ่งร้อย ไปกันต่อ บอกเลยว่าพอเป็นวอนกี้นี่ ตีโคตรมันเพื่อนๆ ตีทีละเจ็ดร้อยอะดูดิ โอ้โห ตีมังกรโชว์ นี่ นี่ ตีมังกรโชว์ ยังไงล่ะ มังกร มังกรเหรอ มังกรเหรอ อืม มังกรก็สู้ลาไม่ได้ ขอ ขอตีหน่อย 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 มันมาก อื้อหือ อื้อหือ เจ็ดร้อย อืม ก็มาอัปเดตนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เป็น คาบิบาร่า อะไรเอ่ย กาปิซอรัส <laughs> ตอนนี้เราเป็นกาปิซอรัส น้องเป็นไดโนเสาร์ ไหน มาทดลอง damage หน่อยสิ เท่าไหร่อะ เรามองไม่เห็นอะ พันสอง หืม บอกเลยว่าตีมันมาก นี่ตีมันมาก อุ้ย นี่ไง สองที สองทีตายครับ นอนๆ อืม สองตีตายครับ ตีมังกรโชว์ เดี๋ยวแวะตีมังกรโชว์ซะหน่อย อืม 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 ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วก็ใครอยากเห็นผมเล่น Capybara ชั้นต่อไปนะครับ เลเวล เก้า ก็ฝากคอมเมนต์ใต้ description ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฝากกด Subscribe ด้วยนะ